สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ มื้อนี้เข้ามาเบิ่งนะครับ สวนบักม่วงนะครับ ที่เปลี่ยนยอดนะครับ นี่คือบักม่วงสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็นยอดพันธุ์ดีนะครับ อย่างผมได้แนะนำไปก็คือสองวิธีนะครับ เสียบข้างแล้วก็เสียบเป็นริมตรงกลางนะครับ เฮามาเบิ่งว่าผ่านไป 19 มื้อนะครับ ว่าผลจะออกมาจั่งใดนะครับ โดยการเสียบข้างนะครับ ก็มาเบิ่งนะครับ เริ่มแตกนะครับ ตัวนี้เสียบริมผ่ากลางนะครับ ตัวนี้ เฮาก็เริ่มแกะพลาสติกออกให้ยอดเขาได้แตกใหม่นะครับ ด้านข้างนี่ก็มีติดเป็นเริ่มแตกนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกวิธีหนึ่ง ตัวนี้แค่แกะพลาสติกออกนะครับ ให้เขาได้แทงยอดนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเสียบข้างนะครับ จากต้นตอนี่ครับ เฮาบ่ทันมั่นใจว่ามันจะติดหรือบ่ติดนะครับ เฮากะปล่อยไว้ก่อนนะครับ ต้นข้างบนนี่คือเป็นต้นพื้นเมือง เป็นมะม่วงแก้ว แล้วมะม่วงกะล่อนนะครับ มะม่วงป่าเนี่ยครับ ตัวนี้บ่มีความหมายแล้ว เฮาจะตัดออก ตัวนี้พันธุ์อกหล่องพิกุลทองครับ นี่ครับ ติดแล้วเฮาก็แกะพลาสติกออกไว้ ตอนนี้เฮาก็ตัดนะครับ ตัดให้เหนือนะครับ ถ้ามีกรรไกรตัดแต่งกิ่งก็ได้ แต่นี่ผมใส่เลื่อยนะครับ ใส่เลื่อย แกะ ตัดนะครับ ตัดออกเพื่อว่ายอดเขาจะได้เจริญเติบโตได้ดี ถ้าเฮาบ่ตัดเนาะ FC ใส่กรรไกรตัดแต่งกิ่งก็ได้ ผมบ่มีก็ใส่เลื่อย ตัวนี้เป็นเลื่อยผิดประเภทแน่ แต่ว่าเป็นความละเอียดนะครับ เราจะใส่เลื่อยใหญ่ก็ได้ เลื่อยลันดาก็ได้ เลื่อยออก แต่บางคนก็จะเตือน บากเตือนไว้ก่อนนะครับ แต่ตัวนี้มันติดชัวร์ 100% นะครับ 19 มื้อ นี่ครับ เฮาตัดออก พวกยอดอ่อน พันธุ์ดีเฮาจะได้แตกนะครับ ถ้าเฮาบ่ตัดออกมันก็จะมาเลี้ยงยอดต้นตอนี่คือเก่านะครับ นี่ ต้นนี้ถิ่มครับ ตัวนี้ถ้ามีปูนกินหมาก ปูนแดงเฮาก็ป้ายก็ได้ หรือบ่ป้ายก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ นี่ก็เป็นการเปลี่ยนยอดนะ 19 มื้อนะครับ ที่ผมเสียบ นี่เฮาก็จะได้พันธุ์ดีนะครับ ตัวนี้อกล่องพิกุลทอง อกล่องพิกุลทองนะครับ ก็ลองนำองค์ความรู้ต่างๆ ที่ผมแนะนำในคลิปที่ผ่านมาแล้วก็ไปต่อยอดเบิ่งแหละครับ ลองเฮ็ดเบิ่ง เป็นการสร้างสวนมะม่วงอย่างง่ายนะครับ ประมาณ 20 มื้อนะครับ เฮาสังเกตเบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นถ้ามัน ต้นอื่นมันแตกนะครับ เฮาก็ซอยเขาแกะนะครับ แกะพลาสติกออกนะครับ เพื่อให้ยอดเขาแทงช่อ แทงใบขึ้นมา ใบอ่อนเนาะ เฮาก็จั่งตัดนี่ แบบคือผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการนะครับ เปลี่ยนยอดบักม่วง ถ้าเพื่อน FC สอบถามมาว่าเฮาบ่ตัดเลย บ่ตัดตัวนี้นะ พวกนี้มันก็จะค่อยๆ ฝ่อมา เฮ็ดให้ยอดพวกนี้ตายได้เด้อ ก็คือแตกยอดบ่ดีนะครับ ถ้าเฮาตัดนี่ออกเลย พวกยอดอ่อนพวกนี้มันทะลุพลาสติกเฮานี่ มันก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ มันมีวิธีการนะครับ ถ้าบ่ทันพร้อมที่จะตัดก็บากเตือนนะครับ เพื่อให้เร่งการเจริญเติบโตของยอดอ่อนพันธุ์ดีเฮาครับผม ผ่านมา 19 มื้อกับมื้อนี้นะ ก็จะมีพวกแตกยอดอ่อนบ้าง แล้วก็กำลังแต่งตานะครับ แต่ผมก็ทยอยแกะ นี่ครับ เฮาแกะไว้ก่อนเลย ถ้าเขาแตกมาเนี่ย เฮาต้องแกะ ถ้าบ่แกะเนี่ย เขาจะดันยอดขึ้นมาลำบากนะครับ เพราะว่าพลาสติก หลังจากนั้นเฮาจั่งมาตัดหรือบากเตือนก่อนนะครับผม เฮาก็จะได้ยอดพันธุ์ดีที่แข็งแรงนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เฮามาเบิ่งผลงานนะครับ การเสียบยอดบักม่วงนะครับ การเปลี่ยนยอดมะม่วงพันธุ์ดีนะครับ เพื่อน FC ก็ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้จากมะม่วงพื้นบ้านเฮานะครับ ตอนปีนี้บักม่วงดกนะครับ ลองปลูกไว้ครับ ปลูก คิดอยู่ในใจเฮาจะเอาระยะห่างเท่าใด ต้นของผมจะเฮ็ดระยะชิด ต้นพื้นเมืองเฮาเฮ็ดเป็นระยะชิดนะครับ เปลี่ยนได้เบิดแล้วครับ แต่ผมรอให้อากาศมันได้ ให้ฝนตกลงอีกอะ มันเย็นกว่านี้ แล้วก็เบิ่งต้นตอเขาเปลือกร่อนนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เบิดนะครับ เฮาสร้างสวนอย่างง่ายนะครับ นี่ก็เริ่มทยอยเปลี่ยน เพราะว่าถ้ามันแล้งจัด ร้อนจัด มันก็มีผลต่อการแตกยอดอ่อนมา คือผมถ่ายให้เบิ่งนะครับ ครับ นี่คือเสียบยอดหน้าแล้งครับ เสียบได้อยู่ครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม บ่แม่นว่าเฮ็ดได้แต่เฉพาะกับมะม่วงนะครับ พืชตัวอื่นก็เฮ็ดได้ บ่ว่าจะเป็นสะเดา บักนาว บักกูดนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนยอดได้ เป็นบักนาว เขาจะใช้ต้นตอพื้นเมือง หมากบ่ดกนะครับ เป็นการสร้างสวนอย่างง่ายนะครับ ก็ลองไปต่อยอดเบิ่งนะครับ ก็เสียบได้แล้ว ผมทยอยเสียบนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ แล้วก็เพื่อน FC ท่านใดสงสัยนะครับ ในการวิธีเฮ็ดนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ 061 149 5237 นะครับ หรือจะแอดไลน์ทักเฟซมาก็ได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษาแหละครับ ขอบคุณหลายๆ ครับการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะครับ สวัสดีครับ